สวัสดีครับ นะนี่คือ Life Hao production นะครับผมแดนครับผม
ผมไอคิวครับ ไอครับ
ต้นครับ
บอสครับ
โอ๊ตเด็กวัดครับ
และวันนี้นะครับคิว
ครับ
ครับทุกคนครับเราจะมี mission ของเรานะก็คือเราจะแบ่งเป็น 2 ทีมนะครับผมทีมแรกคือมีผมนะครับ มีต้นนะครับ แล้วก็มีบอสนะครับผม
เดี๋ยวเรามีรายการนี้ไหมกดเยอะพี่ก่อน
อีกทีมหนึ่งนะครับ เข้าไปแล้ว
ชีครับ
มีคิวมีไอซ์นะครับผมนี่ครับ แล้วก็มีพี่โอ๊ตนะครับผม หรือว่าจานโอ๊ตของเรานั่นเอง โดยเกมของเรานะครับ นั่นก็คือ การแข่งขันการเที่ยวในกรุงเทพนะครับผม โดยการที่เราจะไปเช็คแลนด์มาร์กนะครับ ใช่ไหมต้น บอกเลยว่าทีมเราเนี่ยโอ้ยเต็งว่ะ
ทีมเรามีแต่คนหล่อ
ทีมฝั่งตรงข้ามเขาจะสู้เหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่เรามาเปิดกันตรงนี้เลย จะทำอะไรครับ
ล้างไม้ดีกว่า
โอเค เอาไว้ไปขึ้นรถไฟจะถ่ายให้ดู ไป ตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนชานชาลาแล้วนะฮะ
ผมไม่เคยไปนะครับ ผมไม่เคยขึ้นรถไฟเลยนะครับครั้งแรกนะฮะ
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
ผู้ช้ำช่อง
ครั้งแรกเหมือนกันไหมครับ
ครั้งแรกที่
First time on train.
On train คืออะไรอ่ะ
The train.
คือ train ขึ้นรถไฟน่ะเหรอ
Yes.
อ๋อหลายครั้งแล้ว
ถ่ายวิวหน่อยเห็นไหมมองไปเห็นตึกแก่นไหม
หมายถึงไม่ใช่รถไฟอ่ะ
ตกมุกได้ว่า โคตรแป๊กอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โคตรแป๊กอะ
เอาใหม่
เอาใหม่ take สอง take สอง
take สองครับ take สอง ใช่ครับ on time
On time คืออะไร เวลานี้
On time เออ
ทานอะไร train
ทานแซนด์วิช
มานะครับครับ on time นะครับแปลว่าอะไรครับ
คำข้างหลังครับข้างหลังพูดหน่อย
เออช่างมันนะครับรถไฟจะมาแล้วนะครับรอนะ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ต้น
นี่เราก็อยู่บนรถไฟกันแล้วเนาะไอคิว
ครับอยู่แล้วครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่ยาวๆเลยนะฮะ จนถึง ประมาณ 7-8 โมงนะครับ
8 โมงครับ
ไปเจอกันกรุงเทพ ไหนนะครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์ครับผม สถานีปลายทาง
ตอนนี้อยู่กัน5 คนนะครับ ต้นไปไหนครับ ต้นไป ข้าศึกบุกครับ มาเร็วไปจัดการข้าศึกใช่
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะฮะ
เนี่ยใกล้ๆกว่า กับรถแท็กซี่มา
คิวครับเรามาถึงที่พักกันแล้วครับผม
ครับ ถึงแล้วครับ
เรามาอยู่2ทีมนะครับ แล้วก็คือเราจะแข่งเที่ยวกันนะครับ
Yes
ใครที่ได้ที่เที่ยวเยอะที่สุดนะครับ จะเป็น
ขออนุญาตแต่งตัว โอ้โทษ
ใครได้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะที่สุดก็คือเราจะไปเช็คอินกับจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของสถานที่ท่องเที่ยวนั้น อย่างแรกนะครับ ที่เราจะไปนะครับ เรากำลังออกเดินทางนะครับ อย่างแรกที่เราจะไปคือไปที่ไหนต้น หาข้าว พาบักนี่ไปกินข้าวครับหิวข้าว
นี่ครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับผมใกล้ๆเนี่ยก็จะถึงแล้วเนี่ย
แล้วเราค่อยกินข้าวเสร็จเนี่ยเราค่อยไปต่อกัน
ใช่หรือเปล่า
เอาละครับไอครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนเยาวพานิชครับอยู่สำเพ็งครับ
น้องของเนยนะฮะประสบอุบัติเหตุ ประมาณนี้
อันนี้คือจริงจังแบบไปไหว้ศาลโดยเฉพาะใช่ไหมแต่ว่าดันใส่ชุดดำ
ใช่ ใส่เสื้อใส่ใช่
แต่นี่เราแค่ผ่านมาเฉยเราเช็คอินเฉยๆนี่
แต่ก็ขอไม่มีก็แล้วกัน
โอเค และนี่นะครับก็คือ ศาลเจ้าหลักเมืองนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ location แรกที่เราจะ checkpoint แล้วนะครับ ก็คือ นี่นะครับวัดศรีเทพ แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าคนน่าจะค่อนข้างเยอะนะครับผม
นี้ก็ ไปแล้วนะครับเราจะไปลงสุดสายกันนะครับผม นั่นก็คือ
ศูนย์วัฒนธรรม
ใช่
ใช่
อ๋อโอเค
ก็จริงๆอีกทีมหนึ่งเขาไปแบบแท็กซี่เนาะ
แท็กซี่
รอไปรถเมล์นะ
ผมอยากได้ feel รถเมล์ครับรถเมล์ใช่รถเมล์สมัยใหม่
ก็เย็นดี
เย็น
20 บาท
มี20 บาท
ไปต่อไป
มาพักกินข้าวครับมาพักกินข้าว
อืม
ตามเลยนั่งกินชิวๆ นั่งกินชิวๆอยู่ Sorry you can use some sauce free พี่ไอเขาพูดกับชาวต่างชาตินะครับแต่ว่าผมถ่ายให้ดูไม่ได้นะเพราะว่ามันจะติด PDPA นะครับ เป็นชาวต่างชาติ น่าจะชาวจีนนะครับเพราะว่า เขาอาจจะฟิกเรื่องการถ่ายนะครับ
และตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ที่เรามาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย
ร้อน แต่ว่าแดดไม่ค่อยมีนะเพราะมันมืดครึ้มมา
ใช่เนี่ยเราจะขึ้นข้างบนเนี่ย MRT BTS เฮ้ย BTS ไป BTS กัน นั่นแหละครับแต่ตอนนี้คือเราต้องถ่ายรูปเช็คอินส่งไปในกลุ่มก่อนนะครับว่าเราเช็คอินที่นี่แล้ว
เราลืมอัดคลิป ตรงที่ เราถ่ายรูปอะพี่ถามว่าทำไมไม่ได้อัด ก็ว่ามันเข้าไปไม่ได้เขาไม่ให้คนนอกเข้า เราก็เลยถ่ายข้างหน้าเอา
เป็นพื้นที่ทางราชการ
พาไปดูวัดปทุมก็แล้วกัน วัดปทุมวนาราม ซึ่งเราเดินผ่านไปแล้วแหละ แต่ว่าเรา ลืมบัตร
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับ ซึ่งพอมาถึงปุ๊บ fail เลย
บัตรหมด
บัตรหมดคือขายหมดเกลี้ยงเลย
มันห้ามเข้าถ้าไม่มีบัตรเหมือนเดิมเพราะมันเป็นนิทรรศการ
ใช่แต่ว่าค่าเข้าอ่ะ ถูกมากเพียงแค่คนละ50 บาทเท่านั้น
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจ เราถ่ายได้แค่ตรงนี้ เดินเข้ามาที่วัดปทุมแล้ว พาพี่ไอ้เข้าห้องน้ำ บรรยากาศภายในวัดก็จะประมาณนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นตึกเซ็นทรัล
ตึกสำนักงานเซ็นทรัล ในเครือเซ็นทรัลพัฒนา
ตึก
ขณะนี้ก็อยู่ในวัดปทุมวนารามนะครับ ในประวัติ ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นก็เคยมาพักที่นี่วัดเดียวในวาระชีวิตของท่าน
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนเบญนะฮะ ลง BTS พร้อมพงษ์มาแล้วก็มาจบที่ สวนเบญวันนี้เราก็นั่งรถเมล์มา เอ้ยนั่ง BTS มาที่แรกจะเอากรุงเทพเนาะที่สมุทรปราการอาจจะไม่ได้ถ่ายเป็นบางช่วง เพราะว่าอาจจะรถติดหรือแบบ รีบร้อนในช่วงที่แบบรถไฟกำลังจะปิดแล้ว คือตอนนี้ เกิดเรื่องนิดหน่อยก็คือเรามาผิดซอย เราไม่ได้ไปตลาดปากน้ำแล้ว แต่ว่าเราได้ที่ใหม่อ๋อ นี่ไงที่เราเห็นอยู่ตรงบนอันนี้ใช่ไหมเพื่อน อินสถานที่สุดท้ายนะครับผม สะพานพุทธ เราจะมาสรุปผลการแข่งเที่ยวกันวันนี้เนาะ นี่เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ กรรมการของเรา พี่บาส แข่ง Life Hao production นะครับ รุ่นแรกรุ่นยุคบุกเบิก แต่ยังไม่เป็น Life Hao จนถึง Life Hao นะฮะ และตอนนี้เนี่ยเราสองคนได้ทำการเที่ยวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามารวมตัวกันแล้ว เราจะให้บาสเนี่ยเป็นคนตัดสินแล้วกัน ว่าอันภาพไหนควรได้คะแนน
แล้วไม่ค่อยได้ออกบ้าน
โอเคครับเอาได้ไหมครับหนึ่ง
ได้
ได้ครับ1คะแนนนะครับ 1-0
อันนี้ต่อไปครับ พูดตรงไหนแล้วอยู่หน้าศาลขนาดนี้
กดดันกรรมการนะครับนี่
ได้
ได้
คะแนนเท่ากันแล้ว
1 เท่า 1 เท่า
อันนี้
โอ้อันนี้เด่น ได้
อันนี้ได้เลย
ได้
ไม่มีข้อกังขา
ใกล้
นั่นเห็นไหมกรรมการยังดูไม่ออกเลย
สวนเบญ
ผมเป็นจากกิตติเหรอ
ใช่ เอาไงครับ
เอาแว็บแรกเลยเหรอเลยว่า
เอาแบบแรกได้แบบแรก
คิดว่าให้ไหม
เบิ่งบอก แว็บแรกเบิ่งบอก
ไม่ให้เนาะ
ไม่
ไม่ให้ก็2-1อยู่
อันนี้ ศาลเจ้ากวนอู
ตรงว่าเหรอ
ใช่ครับใช่ตรงว่า
อ๋อตรงว่า
ใช่ได้
ได้เป็น2 เท่า
ครับ อันนี้เยาวราช
เยาวราชชัดเจน อันนี้ชัดเจน
อันนี้จงใจถ่ายตรงลิซ่าร้องเพลงนะเนี่ย
ง่ายไป
มันมีตรงๆไง
ดูว่าชี้ตึกอะไร
ยังมาแลนด์มาร์กนะ
ฮะ
ยังก่อนอาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อันนี้เว็บแรกมันดูไม่ออกจำลองกรุงเทพ
เออ
อันนี้จตุจักร
เดี๋ยวดูนะ
ใช่
โอเค
โอเคเป็น 3-3แล้วครับ
จักรจตุจักร
สามเท่าอันนี้ชัดเจน
ดูตัวหนังสือ
ยากแล้ว
ก็แข่งคาเมล่ามันล่ะ
เอาเข้าไปตอบ
แคนนอนไง
เขาถามพี่สองคนเขาถาม
อ่าใช่
อ๋อ
พี่
เอาเป็นว่าให้ไม่ให้อ่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คถ้าไอ้เนี่ยไม่
อันไหน
อันนี้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้ไม่ไม่
นางไอราวัณเนาะ
อ๋ออันนี้ชัดเจน
นางสามเสียน
ใช่
สมุทรปราการ
ใช่
ให้เนาะ
ตโตโยต้าใช่
4-3
4-3
อันนี้
ไอ้เหี้ยแม่งชี้บอกรู้ว่ะ
อันนี้คุ้นๆป่ะ
แต่เทอร์มินอลไง
ทั้งหมดนะ
นี่
ทั้ง
อันนี้ให้ไหมครับ
อ่ะให้
อ่า
5-3
สามแล้ว
นี่ใหญ่กว่านี่เลย
อันนี้รู้อ๋ออันนี้รู้
ใช่เหรอ ไม่เคยไป
เคย
อันนี้ล่ะ
ต้องซูมดูชื่อเลยฮะ
อะไรวะเนี่ย
ถ้าถ่ายป้ายมาขนาดนี้ก็
มันชัดอะว่ามันเป็นพีไหนก็ต้องให้ไง
ใช่
ถูกไหม
อยู่กับไป
ชี้ทำไม
กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติเหรอ
ครับ
อยู่ตรงวิภาวดีอะ
นะ
อ่า
นี่วัดสุทัศน์เปล่า
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วัดท่าทอง
วัดท่าทองวัดท่าทองไอ้นี่ไง
วัดท่าทองพระรามสอง
คัดทองสาว
สุขุมวิทสุขุมวิท
หมดแล้วเฮีย แพ้1 คะแนน
ที่ทุกคนทราบนะครับขอบคุณกรรมการของเราสองคนนะครับต้นมีข่าวดีมาบอกทีมเราชนะ 7-6 เลยนะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อันนี้จะไปถ่าย ถ่ายอยู่แน่
คลิปต่อไปเป็นคลิป
ของครับ
ช่วยอยากถ่ายด้วยก็ถ่ายได้อ๋อ
อย่าพลาดครับอย่าพลาดบอกเลยสนุกแน่นอน
เขาจะไปเก่งเจอจังหวะแบบ
กดไลค์แล้วก็กดติดตาม เจอกันครับ